สบายดีสบายดียามเช้าๆสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะนี่พี่น้องวันนี้ก็ยายอ้วนก็เตรียมผักให้บ่าวแพงสิเอาเขาไปเฮ็ดวัด
เก็บผัก พี่น้อง
ไปมอบให้วัดอีกแล้วเนาะมอบให้วัดทั้งปลาพี่น้องปลานำผักนำวันนี้ก็บ่าวแพงออกมานานยายอ้วนกำลังเก็บ
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะยายอ้วนเก็บผักถา
เป็นผักของไอพอนเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะขอบมกขอบใจอ้ายหลายๆเด้อสนับสนุนมาแล้วก็ให้เอาเขาไปเฮ็ดกินอยู่วัดน้องครับให้ยายอ้วนเก็บเก็บผักตังทรายหักเอาโลดพี่น้องหรือว่าโอนั่นเองพี่น้องกำลังเก็บพี่น้องสิไปให้เขาเจ้าเฮ็ดกินมื้อนี้บ่าวแพงมีผักกับปลาหาโลเนาะพี่น้องเหลือเที่ยวสุดท้ายแล้วสิไปมอบให้พี่น้องทางวัดได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันครับถั่วกะเริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่แต่บ่หลายเนาะเริ่มบางๆแล้วถั่วบ่าวแพงกะบ่าวแพงกะหากะขุดดินพี่น้องบ่าวแพงกะขุดดินสิปลูกผักชีไทยเนาะกำลังพรวนดินพี่น้องกำลังพรวนดินเนาะส่วนยายอ้วนก็เก็บผักส่วนพอบ่าวแพงกะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอยู่พูใส่ฝุ่นหยอดน้ำหยอดน้ำถั่วพี่น้องใส่ฝุ่นฝุ่นขี้งัวหยอดน้ำถั่วถั่วบ่าวแพงก็กำลังเกิดพี่น้องขุดเป็นคุ้มเป็นคุ้มพอบ่าวแพงหยอดน้ำแตงทุ่งให้ทุ่งหน้ามันนี่ก็บ้านนาโมงก็คือสีแฮปปี้ทั้งหมู่บ้านอีกแล้วพี่น้องดีใจหลายพี่น้องที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนเขามาตลอดเนาะให้ชาวบ้านได้กินอิ่มเฮ็ดงานเมื่อยๆเฮ็ดเวียกในวัดเมื่อยๆได้กินของแซ่บๆมันนี่ก็สิไปมอบปลาของไอพรเป็นเตี่ยวล็อตสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะหาโลแล้วก็กับผักบ่าวแพงนำจังได้ก็ขอให้อ้ายและครอบครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อไอพรความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีร่ำรวยร่ำรวยเนาะให้พบแต่ความสุขความเจริญเบิดคนในครอบครัวของอ้ายก็ได้เอาผักลงวัดทานลงวัดกับปลาลงวัดนี่ก็ได้บุญเนาะพอบางมื้อชาวบ้านบ่มีของกินพี่น้องไปเฮ็ดวัดก็บ่มีของกินแม่ครัวก็ลำบากไปหาเก็บผักขี้เหล็กมาแกงและแถวป่าพอมื้อใดบ่มีของกินก็ได้อยู่อันนี้เก็บผักพี่น้อง นี่ก็เก็บกะละมัง พี่น้อง สิมีทั้งโตหลิเอาแล้วก็โตถอนเอาเนาะพี่น้องผสมผสมกันไป เนาะ ยายอ้วนกำลังเก็บ ผักชีอีก อันนี้สิเป็นกวางตุ้งมาแพงกำลังใหญ่พี่น้อง กวางตุ้งกำลังขึ้นแล้ว เป็นผักบุ้งจีน กำลังขึ้นคือกันเนาะพี่น้อง บุ้งจีน เดี๋ยวอันสิเก็บผักชี มื้อนี้มีผักหอมบัว แล้วก็ผักชีลาวพี่น้อง แล้วก็มีผักขึ้นฉ่ายเนาะมื้อนี้ สิไปมอบให้วัด แล้วก็ปลาหาโลพี่น้องของไอพรเนาะ สนับสนุนยายอ้วน ห้าสิบเหรียญแล้วก็สนับสนุนปลาจันขิดห้าสิบเหรียญ กาเพิ่นบอกให้เอาลงวัดเนาะบ่าวแพงก็สิเอาลงวัดให้เพิ่น อันนี้บ่าวแพงกำลังพรวนดินไว้เนาะพี่น้องรอให้แห้ง แพงก็เอาฝุ่นมาหว่านไว้แล้วฝุ่นขี้งัว ฝุ่นหว่านไว้แล้วก็รอปลูกเนาะ รอปลูกผัก อยู่อันกำลังเก็บผัก อยู่หน้าพี่น้อง ยายอ้วน อืมพี่น้อง ยายอ้วนกัด เอาสีใหม่ อืม ยายอ้วนเพิ่นเก็บ บ่าวแพงก็สิพรวนดินไว้ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บผักพี่น้องเอ้ยก็ให้พี่น้องเห็ดกินอยู่วัด พวกแม่ครัวเอาบุญนำกัน ทุกคนนั่นแหละ เอฟ ซี เบาแพงกับภูเขามาเบิ่งมาชม ได้บุญกุศลนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน
ดอกกระแดงก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง ใกล้แล้วต่อไปก็ฮอดยามหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยเหลืออีกบ่กี่เดือนเนาะ ดอกกระแดง ดอกกระแดง เป็นดอก กกกระแดงเนาะพี่น้องเครือกระแดง ดอกกระแดงก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เก็บมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มีโอ้ ผักตังชาย หอมบัว หอมตัวนี้สีทอนเอาเลยพี่น้องบ่าวแพงสีทอน ให้เพิ่นไปใส่แกงเนาะตัวนี้ ตัวนี้ให้เพิ่นไปใส่ก้อยใส่ลาบแล้วแต่เพิ่น ตัวนั้นก็ให้เพิ่นไปใส่แกง สิบ่าวแพงก็สิไปเหมาะผอมปลาเลยเนาะรอเบิ่งรอชมเด้อ สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็เอาผักมาเนาะปลาลงมาแล้วพี่น้อง ปลาเพิ่นเอาลงมาแล้ว
เขาจะมาน้ำลัง
กำลังเฮ็ดกินอยู่
จะได้หนึ่งค่ะ หนึ่งนะมาตัวพูน
ให้เอาปลาลงมาไอ้ขิดหรือปลาเมา
ตัวนี้น้ำลังตัวนี้ ตัวนี้เองนี่พัดมาน้ำลัง ประมาณเท่าไหร่กี่ มาหมอปลานี่ได้
ปลาเอามาแล้วพี่น้อง
แม่พี่น้องเอ้ยสบายดี พี่น้องเอ้ยเห็ดป่ามาเด้อ
ปลาหาโลเนาะ
<laughs> เอามาแล้วพี่น้อง
เอาลงมาให้เป็นที่เรียบร้อย
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ประมาณว่าลุงมา
แม่นเพราะว่าย่านบ่ทันเนาะบ่าวแพงไปถวายน้ำปลาเมาเอามาให้ก่อนพี่เนาะ
ตัวตุ้ย
บ่าวแพงไปถวายน้ำกับแม่น้องลิงเนาะ กับปลาเมากับจานขิดเอาลงมา
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นย่านประธานเพลง
นี่ก็
สวนทางกัน
แม่ ปลาหาโลเนาะของไอ้พรนั่นแหละ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ
บ่าวแพงได้หมอปลาครบสามมื้อแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายกับผักก็เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง
<laughs> ทีละน้อยทีละน้อยบ่
จั่งใดก็ขอขอบมุกขอบใจ อ้ายหลายๆเนาะที่ว่า
ที่อุดหนุนบ่าวแพงเนาะ
อุดหนุนบ่าวแพงและอุดหนุนจานขิดเนาะปันปลา ลงมาให้ชาวบ้านบ้านนาโมงกินพี่น้องบ่าวแพงก็สิเอาปลาเอาเอาผักมาเทให้เพิ่น
สบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้สาวพรมาเป็นมือกล้องให้บ่าวแพงเนาะ
บ่ได้ท่าผู้กระซ้ำผู้กระซ้ำใหญ่อยู่
พรเพิ่นนั่งเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง
ให้แต่มีห่มเนาะ
แม่น
ห่มหลายต้น
ว่าจะมีห่มลำไยเนาะ
แม่ลิงนอนอยู่พี่บ่
บ่ มาบางสวยนี่
โอ้เจ๊น้ำข้าวปุ้นแซ่บมาแล้วพี่น้อง
พี่น้องไปหาป้าเจนนะดำเจนนะดำน่ะบ่มีรถบ่ยอมมาได้พี่น้อง
<laughs>
บ่ยอมมาอีกบ่ยอมย่างอีกเจแดงไปเอา บ่ยอมย่างอีกให้ไปเอาอีก มันคู่กันเด้
บ่ข่อยบ่มีรถข่อยยังย่างมา ของแนวหยางพอแห้งแหละ
หยามพอหยามเคยเนาะ หยามเคย เคยยาม เคยยาม แม่นยังดอกมันละหยามเคย
เทแล้วเนาะ
น่าจะเป็นอัน
น้ำเขา
บัวผัก
น้ำต้มปลาได้นี่เนาะ
อืม
อืมเฮ้ยต้มไก่ต้มเป็ดต้มไก่บ่
มาแม่มาแม่ มาแม่ เขาจะมาเอาเงิน
ย่อข้าวข้าวเถาก็ได้ เฮ็ดบุญมาแล้ว
นี่ก็เป็นผักบ่าวแพงเพิ่น
เขาเบื่อใส่ยังเฮ้ยนะ
กำลังเทออกพี่น้อง
แต่แกงเป็ดบ่
ผักบัว
ปลาน่ะคั่วแล้วพี่น้อง
มีตัวโลกตัวลิปลูกได้
ตัวลิตัวโลกก็มี
แกงไข่
ครบสุดแกงไก่
แกงเป็ด
ครบสุดผู้ใดอยากได้เมื่อปลูกก็เอาในนี้เลย
แล้วแต่เพิ่น
ขอบมกขอบใจเด้อเปิดยุ ขอบมกขอบใจเด
ขอบใจ หล้ายๆ
อที่มีใจเมตตาที่เอามาให้พวกแม่ครัวเห็ดพี่น้อง
เออ
แม่น
เป็นมื้อสุดท้ายเนาะมื้อนี้บ่แพงก็ได้มอบปลากับ
เป็นมื้อสุดท้ายมัน
ปลาน่ะปลาเมาเอาลงมามอบให้ก่อนจังได๋ก็
ขอบมกขอบใจหลายๆที่
ขอบใจทั้งให้พรเนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเหลือเด้อพี่น้อง
ผู้ใหญ่ใจดีที่มาช่วยเหลือขอบใจหลายๆเด้
ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพเข้มแข็งแม่
อ
แม่ครัวดีใจพี่น้องเอ้ยเพิ่
ครัวกับบ่มีแนวเว้าลาย
ดีใจแฮงพี่น้อง
นได้ของ
ดีใจแห้งๆพี่น้องเอ้ย
ดีใจแฮง
<laughs> แม่ครัวก็ดีใจยิ้ม
แม
ดีใจ
เป็นเป็นคุมื้อเพิ่นมีแนวเฮ็ดให้
่น เพราะว่าเมื่อได้ก็มีแนวมาให้เห็ดกินนะก็เลยดีใจหลาย
ชาวบ้านได้กินแซ่บกินนัวเนาะ
ทั้งเพิ่นกำลังเทเนาะ
มุกขอบใจให้รับให้รวยเด้
มาเอาหมาก
ตอนนั้นก็กำลัง
อ
หุ่งนะมาแกงใส่
เทพี่น้องทางนั้นก็ได้
ถ้าล้านถ้าล้านหนึ่งให้ได้ได้ร้อยล้านเด้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง
สา
อยู่ใน
อ
<laughs>
ธุ
เอฟซีใจดีก็ได้สี่ร้อยล้านนะแม่แมลง
สาธุเนาะ
มื้อนี้นะคนมาหลายพี่น้องมียาพ่อมาเนาะยาพ่อ
เนาะได้ร้อยล้าน
มียาพอมามัน
ยาครู เพิ่นสิได้เฮ็ด
แม่น
ถวายผ้าขาวมื้อเราเบิ่งเราชมพี่น้อง
แม่น
เรียโผล่มามาเลย พอมันยังไม่ได้มาเบิดได้
มื้อนี้มาหลายพี่น้องมาหลายมื้อนี้
ซอยกัน
ช่วยกันคนละไม้ละมือพี่น้อง คนหลายพี่น้องมื้อนี้
อ๋อคนหลายพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวให้ จบคลิปกันเลย มาฮอดนี้บ่แพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด้อเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญทำบุญก็ ติดต่อมาทางบ่าวแพงก็ได้เนาะทางป้าเม้าสาวแพงก็ได้ สิเป็นกับข้าวก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นปูนเป็นทรายก็ดีมาฮอดนี้บ่าวแพงก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
แม่น ผู้ละเล็กละน้อยเนาะบ่แพง
เออ
บ่ว่า ถึงว่าบ่ได้เขาบ่ได้ซอยก็บ่ได้อันอันนั้นเขามากะซอยเขามาเบิ่งเขามาติดตามแล้วก็เขามาชมหลายๆเนาะพี่น้อง
จั่งใดก็ขอบมกขอบใจไปทางไอ้พรเนาะที่ว่าสนับสนุนปลาแล้วก็ให้เอามาถวายให้วัดผักก็ให้เอามาถวายให้วัดได้บุญนำกันเนาะอ้ายจั่งใดก็มาฮอดนี่ก็ขออำลาพาจากเนาะสบายดีสบายดี
แม่น สบายดีพี่น้องอย่าลืมเขากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพรในเด้อพี่น้องเด้อสบายดี